สวัสดีครับก็ เดี๋ยวพามาชมนะครับอัปเดตสินค้านะครับสำหรับวันที่ ยี่สิบหก นะครับ ตอนนี้ประมาณน่าจะประมาณสองทุ่มเนาะนะครับอ่ะ อ่ะมีประมาณเท่านี้เนาะเดี๋ยวผมเปิดขอเปิดแฟลชก่อนเนาะนะครับ จะได้มองเห็นกันอย่างชัดเจนนะครับผม อ่ะมาดูนะครับจะมีอยู่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตัวเนาะหกตัวนะครับ อ่ะตัวแรกเนาะ ตัวแรกจะเป็น EQ นะครับอ่า EQ dbx เนาะตัวนี้ตัวแท้นะครับแท้ ยู เอส เอ นะครับตัวนี้ ยู เอส เอ นะครับ จะเป็นตัว หนึ่งสองสามหนึ่งเนาะนะครับตัวนี้ไม่ไม่ใช่ตัวท็อปเนาะ อ่าตัวรองท็อปนะครับตัวนี้สไลด์ยาวนะครับอ่ะมาดู ตัวนี้รับประกันแท้แน่นอนนะครับ อ่ะตัวที กล้อง กล้องน่าจะไม่โฟกัสนะเพราะว่ามัน มันมืดนะครับ อ่า ตัวทีแน่นอนนะครับตัวนี้กล้องมองไม่เห็นนะครับ เออ เดี๋ยวนะ ขอปิดแฟลชนิดนึงนะครับ อ่าเห็นไหมครับตัวที อ่ะเมื่อกี้มัน แสงสะท้อนนะครับ อ่ะโอเค ถ้าปิดแฟลชมันจะมืดๆหน่อย อ่ะเปิดคืนแล้วกันนะครับอ่ะ โอเคตัวนี้ก็จะตัวทีเหมือนกันนะครับ อ่ะน็อตดำนะครับสังเกตง่ายๆตัวแท้ไม่ยากครับ อ่ะตัวนี้ แท้ ยู เอส เอ เนาะนะครับ ตัวนี้ผมขายอยู่ที่ สี่พันสามร้อย บาทเนาะนะครับอ่ะสไลด์ก็ยัง หนืดๆเลยนะครับอ่ะโอเค สภาพก็มาประมาณนี้ครับผม อ่า อ่ะตัวต่อมาจะเป็น นะครับ dbx Compressor เนาะนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นเอ่อหนึ่งหกหก เอ็กซ์ เอส นะครับจะเป็นแท้มหาจักรเนาะ ตัวนี้แท้มหาจักรนะครับสติกเกอร์จะอยู่หลังเครื่องเนาะใต้ใต้เครื่องนะครับอ่ะ อันนี้ก็เหมือนเดิมเนาะครับ ตัว T แน่นอนนะครับทั้งหมดเลยนะครับ ตัว T น็อตดำนะครับ นี่นะครับชัดเจนนะฮะ อ่านี่ยังเงาเงาอยู่เลยเนาะ <laughs> เหมือนได้ของใหม่ไปเลยเนาะนะครับ อ่าตัวนี้ผมขายอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทเนาะอ่าดูสภาพนะครับ อ่ะนี่นะครับ ประมาณนี้เนาะ หนึ่งหกหก มันจะมีคอมเพรสเซอร์แล้วก็ limiter แล้วก็ gate นะครับ โอเคอ่ะ มาดูตัวถัดมานะครับ ตัวนี้จะเป็น ของอ่า dbx เหมือนกันนะครับ จะเป็นของ สองหกหก นะครับ XS นะครับ อันนี้ตามมาจะจะอยู่ หน้าเครื่องนะครับอ่ะ นี่ ตัว T แน่นอนนะครับ นี่ดูตัวไหนก็ได้ครับนี่ ตัว T ครับอ่ะ ตัวนี้จะเป็น สองหกหก XS นะครับ จะมีคอมเพรสเซอร์ แล้วก็ gate นะครับ จะแตกต่างกันจาก หนึ่งหกหก เนาะ หนึ่งหกหก จะมี limiter เข้ามาเนาะนี่นะครับ volume limiter นะครับ ตัวนี้ผมขายอยู่ที่ สามพันสองร้อย บาทเนาะ รับประกันแท้มหาจักรนะครับ อ่ะโอเค สภาพสวยอยู่นะนะครับ อ่าตัวนี้จะเป็น gate คอมเหมือนกันนะครับ แต่เป็นของ Behringer เนาะอ่า อันนี้อ่าน อ่านถูกอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> นะครับอันนี้สวิตช์ปิดเปิดเนาะ อ่าตัวนี้เป็น Behringer นะครับ ผมขายอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทเนาะสภาพ เงียบๆเลยนะครับ ไม่มีรอยขันเลยนะครับ อ่า อ่า โอเค ตัวนี้นะครับ EQ ตัวนี้จะเป็นรุ่น สองสามหนึ่ง เนาะจะเป็นตัวสไลด์สั้นนะครับ นี่ สองสามหนึ่ง เอส นะครับ ตัวนี้ตัว T เหมือนกันเนาะ อัน volume ผม ถอดไปถ่ายรูปไม่รู้เก็บไว้ไหนเนาะ โอเค เดี๋ยวหามาใส่ให้นะฮะ อ่ะ ตัวนี้ผมขายอยู่ที่ สามพันห้าร้อย เนาะ สามพันห้าร้อย แต่จะมีตำหนิตรงนี้เนาะ นี่ ตำหนิตรงนี้นะครับ สไลด์นะฮะ มันบิ่นเนาะ น่าจะไปโดนแจ็คโดนอะไรเนาะ แต่ว่ามันจะปรับได้ปกติเนาะ นี่ ปรับความถี่ได้ปกตินะครับ นี่ อ่ะ นี่นะครับ อ่ะโอเค มันจะบิ่นอยู่ประมาณสามตัวเนาะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ ถ้าไล่ดูดีๆนี่ อันนี้ตัวหนึ่งเนาะ นี่ ตัวขาวๆมันบิ่นออกเนาะนะครับ แต่ว่ามันปรับได้ปกติเนาะ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ ผมตั้งไว้ที่ สามพันห้าร้อย เนาะ ปกติถ้าตัวปกติผมผมขายอยู่ที่ที่ตัวละ สี่พัน บาทเนาะ นะครับ ถ้าสนใจจริงก็ ต่อรองราคากันได้เนาะสำหรับตัวนี้เนาะนะครับ โอเค มาตัวนี้นะครับ รุ่นเดียวกันเนาะจะเป็น สไลด์สั้นนะครับ ตัวแท้เหมือนกันนะครับ ตัวแท้เนาะ ตัว T นะครับน็อตดำ ตัวนี้ผมขายอยู่ที่ สามพันห้าร้อย เนาะสไลด์ปกตินะครับ หนึบๆอยู่เลยเนาะนะครับ อันนี้ก็หนึบๆเลยนะครับ จะเป็นรุ่น สองสามหนึ่ง เอส นะครับ ไม่แตกต่างกันต่างกันที่ หน้าขาวกับหน้าดำเนาะอ่ะโอเค สภาพก็ อ่ะประมาณนี้เนาะนะครับก็จะมี อ่า ติดเทปกาวนิดนึงเนาะนะครับ ก็อาจจะติดไว้ว่าเขียนว่าซ้ายและขวาอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้ผม ทำความสะอาดออกได้นะครับ ใช้งานปกติเนาะโอเค เดี๋ยวมาดูข้างหลังนะครับ มาดูข้างหลังอ่า ตัวนี้คอม คอม Behringer เนาะ ปีห้าสองนะครับติ๊กเกอร์ยังอยู่เนาะยังไม่เคยแกะนะครับ อ่ะ มาดู ข้างหลัง ตัว EQ นะครับนี่ ไม่ชัดเนาะ อ่าตัวนี้ ตัวแท้แน่นอนนะครับ Make in ยู เอส เอ เนาะนะครับ อ่าสวิตช์ปิดเปิด อ่า สวยด้วยเนาะนะครับนี่ จะมีรอยมือนิดนึงเนาะนะครับอ่า หัวแจ็คจะเป็น Neutrik นะครับอ่า สภาพยัง สวยอยู่เลยนะครับไม่มีสนิมเนาะตัวนี้อ่ะ อันนี้จะเป็นตัวคอมนะครับหนึ่งหกหก เอ็กซ์ เอส เนาะนะครับ อันนี้จะมี limiter นะครับตัวนี้จะไม่มี limiter อ่าตัวสองหกหกผมขายอยู่ที่ อ่า สามพันสองร้อย บาทเนาะตัวนี้ สามพันห้าร้อย นะครับ ส่วน EQ สี่พันสามร้อย บาทเนาะนะครับ แล้วก็ คอมเพรสเซอร์นะครับ ของ Behringer ผมขายที่ สองพันห้าร้อย เนาะ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่ะตัวนี้ EQ EQ ที่สไลด์มันบินเนาะ ตัวนี้ผมขายที่ สามพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ตัว สไลด์สั้น หน้าดำ สามพันห้าร้อย บาทเช่นกันนะครับ สภาพขาวๆเนาะ นี่ถือว่าสวยอยู่นะครับตัวนี้ นิวทิกเนาะนะครับ สภาพถือว่าโอเคนะครับ อ่ะ สวยนะครับไม่มีสนิม นะฮะนะครับ อ่ะ โอเคอ่าสภาพก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่ะ ตัวสไลด์ยาว ผมจะมีรุ่นนี้เนาะนะครับหนึ่งสองสามหนึ่ง รุ่นรองท็อปเนาะนะครับส่วนตัว ตัวท็อปผมมีอยู่ตัวหนึ่งโน่นนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมพาไปดูตัวนี้ผมใช้เองนะครับถ้าใครสู้ราคาได้ผมจะปล่อยเนาะนะครับนี่อ่ะ โอเคเดี๋ยวผมสรุปคร่าวๆนะครับตัวนี้ EQ สไลด์ยาวนะครับตัว หนึ่งสองสามหนึ่ง สี่พันสามร้อย บาทใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็ คอมเพรสเซอร์ ตัว หนึ่งหกหกนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ใช้งานได้ปกติ แท้แน่นอนนะครับแท้มหาจักร นะครับ แล้วก็ตัวสองหกหกนะครับสองหกหก สามพันสองร้อย บาทเนาะนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ อ่ะ โอเคแล้วก็คอมเพรสเซอร์นะครับ Behringer ตัวนี้เนาะนะครับ ผมปล่อยอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะดูสภาพนะครับ ไม่มีรอยเลยเนาะนะครับ อ่ะ ส่วนตัว EQ ตัวนี้ก็ตัวละ สามพันห้าร้อย บาทนะ เดี๋ยวผมพาไปดูตัว รุ่นตัวท็อปเนาะตัวท็อป ถ้าใครสู้ ราคาได้ผมก็จะปล่อยเนาะดูสภาพก่อนนะครับ นี่ นี่มีใคร จะสู้ราคาได้ผมปล่อยนะครับ ตัวนี้ผมเอาไว้ใช้เนาะ ถ้าใครต้องการหรือว่าใครกำลังมองหาอยู่ก็ สามารถปล่อยให้ได้เนาะดูนะครับดู วอลลุ่มนะครับโอ้ ดูนะครับสภาพ นี่นะครับ มีอีกไหมครับสภาพนี้นะครับ ผมใช้เองกับมือเนาะนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ ดูชัดๆเนาะ นะครับ อ่ะนี่ ให้ดูสภาพก่อนนะครับ เดี๋ยวจะแจ้งราคาเนาะนี่ครับ มีอีกไหมครับสภาพนี้นะครับ ไม่มีรอยเลยนะครับ <laughs> นะครับ ดูนะครับ โอเคดูสภาพกันคร่าวๆก่อน นะครับ นี่ แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ไม่มีรอยเลยนะครับ นี่นะครับ ชัดๆนะครับ สไลด์ยังหนุ่มๆอยู่เลยนะครับเห็นไหมครับ นี่ นี่ประมาณนี้ ดูชัดๆครับ สภาพนี้หายากมากครับนี่ ดูทั้งหมดเลยตัวทีแน่นอนครับน็อตดำ มันมองไม่ค่อยเห็นเนาะนะครับ ถ้าสนใจก็ ศูนย์แปดหกนะครับ ศูนย์หนึ่งหกห้าหนึ่งห้าหกนะครับ แอดไลน์มาเดี๋ยวผมถ่ายรูปส่งให้ทุกมุมเลยนะครับ ดูน็อตนะครับ น็อตยังเงาเงาอยู่เลยนะครับอ่าอันนี้ นะครับ นี่ ตามหาจักรยังอยู่ครบนะครับ อ่ะ โอเคเดี๋ยวผม ตอนนี้ผมเปิดราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย เนาะนะครับถ้า ใครสู้ราคาได้ผมก็จะปล่อยนะครับสวยจริงนะครับตัวนี้ มือแรกน่าจะประมาณ สองหมื่น อัพนะครับ สองหมื่น นิดๆเนาะนะครับอ่ะนี่ใครสู้ราคาได้ทักมาเลยครับ ผมปล่อยครับ นี่นะครับ สวยจริงนะครับตัวนี้ผมไม่ได้ ไม่จกตาแน่นอนนะครับนี่ ชัดๆครับชัดๆ <laughs> โอเคครับก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับก็ ถ้าสนใจก็ศูนย์แปดหกนะครับศูนย์หนึ่งหกห้านะครับหนึ่งห้าหกนะครับ แอดไลน์มาสอบถาม ข้อมูลเพิ่มเติมได้เนาะนะครับ อันนี้มันอยู่ในแหลกเนาะไม่สามารถเอาออกได้ว่าผมก็ใช้อยู่เนาะนะครับนี่นี่ ของผมมีเท่านี้ประมาณนี้ นะครับ นี่มีไมค์ ตอง หนึ่ง ดี นะครับ ตัวหนึ่งแล้วก็ เอ็ก แอร์ สิบสอง ตัวหนึ่งคอร์ดสองทาง ตัวหนึ่งแล้วก็ EQ ไว้กันหอนเนาะ ตัวหนึ่งเนาะนะครับ แล้วก็ปลั๊กไฟ ไมค์ก็ไม่ยากครับ เอส วี ร้อยนะครับ อี จี ห้าแปด นี้จะเป็น เอฟ เอ็ม ห้าแปด เนาะถ้าจำไม่ผิด ของแท้เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าใคร สนใจ EQ ก็ ทักมาเนาะนะครับ คุ้มแน่นอนครับสภาพนี้ดูนะครับ <laughs> โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม